สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์คลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวกุมภ์ลัคนากุมภ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสลับเดือนมกราคม 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya 59นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกถ้าเห็นไพ่ลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ลายเนาะไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่6เหรียญ ไพ่4ดาบ ไพ่ไนท์ถือถ้วย The Magician นะครับ ไพ่คิงถือเหรียญ ไพ่ The Hierophant 4ถ้วย อัศวินถือไม้ ไพ่2ไม้ ไพ่ใบสุดท้ายคือไพ่4ไม้นะครับ อิทธิพลใต้สำรับ4เหรียญ ไพ่ถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่4ดาบ4ดาบเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆอาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยได้ดั่งใจเล็กน้อยในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะครับเพราะว่าดูเหมือนความรักความสัมพันธ์ของคุณมันจะดูหยุดนิ่งมันอาจจะดูเหมือนกับค่อนข้างแบบ ไปต่อแต่แบบทีละเล็กทีละน้อยดูเหมือนหงุดหงิดใจมีความรู้สึกที่เหมือนไม่ค่อยได้ดั่งใจเล็กน้อยนะครับเพราะตามหน้าไพ่เนี่ยเป็นรูปที่ผู้หญิงแม่มดกำลังนอนพักอยู่ถูกไหมครับแล้วมีสีดาบที่ปักอยู่ตรงเนี้ยมันแปลว่าเหมือนกับ มันเครื่องจักรฟันเฟืองมันไม่เดินต่อมันเป็นอะไรที่เป็นภาวะของความหยุดนิ่งความรู้สึกที่เฉยเมยความรู้สึกที่ดูแบบเหมือนเงียบนะครับไม่มีการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ใดๆมันอาจจะทำให้ตัวคุณเนี่ยค่อนข้างแบบมีความเป็นนกาทีฟเล็กน้อยนะครับกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกก็ไม่เป็นไรครับถ้ามันหยุดนิ่งมันดูไม่เคลื่อนมันดูไม่ไปต่อเราก็แค่ต้องพยายาม action ในลักษณะของการที่ว่าไม่คาดหวังจนเกินไปแต่เป็นการ action ในลักษณะของการที่เราจะต้องพยายามมีแรงดึงดูดมีในลักษณะของการที่อยากจะสร้างความประทับใจให้กับตัวเขาเพื่อเติมเต็มความรู้สึกสิ่งดีๆให้กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์แล้วตัวคุณอาจจะดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ใบนี้คือไพ่อัศวินถือถ้วยอัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่าเราเนี่ยอาจจะต้องพยายามเติมเต็ม passion เติมเต็มความรู้สึกนะครับมีอัศวินถือไม้มาด้วยถ้าเราพยายามเติมเต็มให้กับตัวเขาเขาก็อาจจะมี passion ที่ดึงดูดกับตัวคุณมากขึ้นด้วยก็ได้เช่นกันดังนั้นเนี่ยคือถ้ามันดูหยุดนิ่งมันดูไม่ไปต่อมันดูเหมือนกับ สิ่งที่เรากำลังรอคอย มันรู้สึกจมแล้วก็นิ่งเกินไปแล้วก็ค่อนข้างดูเหมือนกับความรักมันไม่มีความหวือหวามันไม่มีความโรแมนติกมันไม่มีความรู้สึกที่เหมือนกับจะพัฒนามากขึ้นเราก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกให้มากขึ้นนะครับเช่นบางคนก็อาจจะพาไปดินเนอร์ไป hang out นะครับไปเดทกันหรือว่าไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็ดีเนาะ เราจะได้มี commitment ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นหรืออาจจะได้ลักษณะของพลังกายพลังใจกับการก้าวไปข้างหน้าอัศวินถือถ้วยเนี่ยเป็นราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็อัศวินถือไม้คือราศี ธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์แล้วก็ราศีธนูมีโอกาสที่คุณจะต้องเติมพลังนะครับให้กับตัวเขาแล้วก็ตัวคุณเองเพื่อให้มีการ action กับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นเราอย่ารอเขาเพียงฝ่ายเดียวนะครับเพราะถ้าเกิดคุณรอตามที่ไพ่บอกเนี่ยมันก็จะจมลงไปเรื่อยๆมันก็จะมีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่มีการพัฒนาไม่มีการเติมเต็มกันและกันสุดท้ายเราก็จะรู้สึกเบื่อหน่ายมีความรู้สึกที่เหมือนกับไม่ได้ดั่งใจรู้สึกนอยว่าทำไมเขาไม่มีปฏิกิริยาอะไรกับคุณมากนะครับทำไมเขาค่อนข้างเฉยเมยไม่สนใจไม่ take action ไม่โอเคไม่มีอะไรที่มันทำให้ตัวคุณกับเขามีการพัฒนาเรื่องของความสัมพันธ์เลยดูมันมีแต่จมลงจมลงจมลงเรื่อยๆโดยเฉพาะคนที่อยู่ห่างไกลคนที่มี ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ดีแต่ คุยกันทุกวันนะแต่ไม่ได้แบบไปเที่ยวไม่ได้ไป ออกเดทกันเลยนะครับไม่ได้ให้ของแทนใจไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นแบบสิ่งที่มันพัฒนาในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเลยมันมีแต่จมลงจมลงจมลงเรื่อยๆคุยกันทุกวันแต่บอกรักกันทุกวันแต่ไม่มีพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์เลยคือพูดง่ายๆมันก็แค่เสียงคุยมันก็แค่แบบเหมือนอารมณ์ความรู้สึกมันอาจจะดูไปแต่ปฏิกิริยาของกันและกันเนี่ยไม่ได้แบบมีเวลาให้กันเลยหรือไม่ได้แบบมี การไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาไปอะไรในลักษณะของการมีกิจกรรมร่วมกันเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความรักนั้นจืดจางความรักนั้น ดูมีปัญหาและอุปสรรคแล้วก็จมลงไปจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรหรอกครับถ้าเขาไม่ชวนเราก็ชวนเขาสิอย่าเพิ่งนอยบางทีเนี่ยเราก็คิดว่าแบบเฮ้ยทำไมเขาก็รักกับเรามานานแล้วนะทำไมเขาไม่ชวนเราไปออกเดทบ้างล่ะทำไมเขาไม่ชวนเราไปทานข้าวบ้างทำไมเขาไม่ชวนเราไปเที่ยวบ้างทำไมเขาไม่แบบนั้นแบบนี้บ้างบางทีเนี่ยเราต้องเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนถ้าเราคิดได้เรานึกได้เราก็ชวนเขาบ้างแบบนั้นเป็นต้นแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าชวนแล้วแต่เขาไม่อยากไปเขาไม่ว่างอะไรแบบนี้เป็นต้นถ้าเขาไม่ว่างคุณก็ต้องหากิจกรรมอย่างอื่นแทนนะครับเช่นสมมติเขาไม่อยากออกไปข้างนอกเราก็หาของขวัญมาให้เขาหรือก็อาจจะเซอร์ไพรส์เขาบ้างหรืออาจจะอะไรแบบนี้ซื้อของมาทานร่วมกันที่บ้านก็ได้ถ้าเขาไม่ว่างอะไรแบบนี้นะครับหรือเขาไม่ว่างก็หาวันหยุดก็ได้อะไรแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าเกิดเขาไม่สนใจเขาเฉยชากับคุณจริงๆแบบในลักษณะที่ว่าทำทุกทางแล้วแต่เขาแบบนิ่งอ่ะเขาเฉยอ่ะเหมือนเขาแบบบางทีก็อาจจะรู้สึกว่า น้อยเนื้อต่ำใจบ้างหรือรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเป็นต้นมันอาจจะเป็นลักษณะที่ถามว่ามี third party ไหม มันก็อาจจะมีนะครับมันไม่มีทางไม่มีหรอกแต่น้อยไม่เยอะส่วนมากจะเป็นลักษณะของความจมคำว่าจมในที่นี้หมายถึงว่าเราปล่อยให้ความรักความสัมพันธ์มันเฉยชามานานเกินไปมันเลยทำให้แบบว่าเราเรียกร้องยังไงหรือเราต้องการที่จะพัฒนายังไงมันก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าเราปล่อยให้เวลามันนานเกินไปมันเลยทำให้เขาไม่อินกับในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เราทำมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าไพ่บอกว่ามันจมแล้วนะครับ คำว่ามันจมคือหมายถึงว่ามันมีความรู้สึกที่แบบเฉยชากันไปอ่ะมันเลยทำให้ความรู้สึกในสิ่งที่เรากำลังจะพัฒนาเนี่ยมันอาจจะดูค่อนข้างต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้ สิ่งต่างๆที่ต้อง เขาเรียกว่าปฏิบัติเนี่ยมันต้องไม่ใช่วันเดียวอ่ะมันก็ต้องใช้เวลาสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับอย่าเพิ่งนอยเพราะว่าชาวราศี กุมลัคนากุมอาจจะค่อนข้างนอยก็ได้เนาะเพราะว่ามีไพ่เป็นเนี่ยบางทีอ่ะชวนเขาไม่ได้ปุ๊บก็นอยปั๊บเลยแบบนั้นเป็นต้นอุตส่าห์ชวนเขาไม่ไปเขาไม่โอเคแล้วคุณก็ล้มเลิกไปเลย หรือบางทีก็ทะเลาะกันไปเลยแบบนั้นอ่ะมันก็ไม่ใช่เนาะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันกลับกลายเป็นความเฉยชานะครับเพราะว่าเราเนี่ยปฏิบัติในสิ่งต่างๆซ้ำๆเดิมๆมานานเกินไปดังนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกไม่อินกับในเรื่องของสถานการณ์ที่คุณกำลังชวนอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้หรือเขาอาจจะไม่ว่างจริงๆเราก็ต้องพยายาม เติมเต็มความรู้สึกในวิธีอื่นก็ได้เช่นกันเพราะว่าอัศวินถือถ้วยกับอัศวินถือไม้เนี่ยยังไงซะเป้าหมายนะครับความสำเร็จความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสไปต่อมันมีโอกาสจะมีความหวังนะครับมันมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแต่อย่าเพิ่งคาดหวังที่จะให้เขาอะมาทำให้เราถ้าเขาจะทำเขาจะทำให้คุณเองเพราะว่าไพ่อัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่ามีโอกาสที่เขาจะเซอร์ไพรส์เราหรือเขาอาจจะมี สิ่งดีๆชวนเราไปทานข้าวเองก็ได้แต่อย่าคาดหวังนะอย่างที่บอกว่าไพ่ปรากฏขึ้นมาไม่ได้ว่าทุกคนจะได้มันมีโอกาสได้แต่มันบางคนอ่ะมันไม่ทุกคนหรอกมันอาจจะกลับเป็นตัวที่เราเนี่ยอาจจะต้องไปชวนเขาก็ได้ขนาดเราชวนเขายังไม่ไปเลยในบางคนนะมันก็อาจจะเป็นไปได้นะดังนั้นเนี่ยคือก็อย่าเพิ่งคาดหวังแล้วกันว่าแบบเราชวนแล้วเขาจะไปหรือ จะรอให้เขามาชวนเรานะครับแล้วเราพอเขาไม่ชวนเราก็นอยหรือเราชวนไปแล้วเขาไม่ไปเราก็นอยแบบเนี้ยอีกมันก็ไม่ใช่เนาะดังนั้นเนี่ยก็พยายามเติมเต็มความรู้สึกในสิ่งต่างๆที่ดีลองปรับมุมมองไปนะครับถ้าเราเป็นผู้รับ ไม่ได้เราก็ลองเป็นผู้ให้ดูเผื่อการเป็นผู้ให้มันก็อาจจะมีความสุขในทางเป็นผู้ให้ถ้าเกิดเราให้ไปแล้วเขารู้สึกว่าโอเคเขามีสิ่งที่ดีนะครับมีอารมณ์มีความรู้สึกตอบสนองในสิ่งที่ดีขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะมีการ reaction กลับมาเพราะมันมีไพ่ใบนี้คือ Six of Pentacles Six of Pentacles เนี่ยแปลว่าบางทีเนี่ยการที่เราให้เขาไปเขาก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ให้คุณด้วยนะครับเพราะว่าอะไรในตามหน้าไพ่เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะไม่ได้รับหรือได้รับนะครับเพราะมันมีสองฝั่งเลยยายแก่คนนี้ไม่ได้แต่ผู้ชายคนนี้กลับได้รับความสนใจจากผู้หญิงคนนี้มันอยู่ที่ว่าเราอะใช้เทคนิคไหนนะครับแล้วเราใช้ความอดทนมากเท่าไหร่กับการที่เราจะต้องเหมือน เอาใจใครสักคนหนึ่ง นะครับหรือถ้าเรามีความแต่คาดหวังว่าจะให้เขามาเอาใจเราเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยดังนั้นเราต้องรู้จักปรับมุมมองปรับความคิดปรับในเรื่องของทัศนคติปรับ mindset ต่างๆด้วยนะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องใช้เวลากับการอดทนการรอคอยบ้างไพ่ Two of Wands บางคนอาจจะมี negative มาแบบว่าเหนื่อยแล้วนะไม่อยากจะมีความหวังอะไรกับเขาอีกแล้วเหนื่อยแล้วที่จะต้องทำอะไรให้เขาโดยที่เขาไม่เคยเห็นคุณค่าของเราบลาบลาบลาเนาะบางคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นว่าทำมาขนาดนี้แล้วยังต้องให้ทำอีกเหรอ นี่ก็คือปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ทุกคนชอบมาคอมเมนต์กัน บอกแล้ว บอกเสมอแทบจะบอกทุกคลิปบางคนฟังจนเบื่อแต่ก็ต้องขอบอกนิดนึงสำหรับคนที่ไม่เคยฟังว่า ผมพยากรณ์ในช่วงของ ประมาณครึ่งเดือน มกราคมจนถึงปลายเดือนมกราไม่ได้พยากรณ์1ปี3ปี3เดือน2เดือนที่คุณพูดดังนั้นอย่าเอาคำ พูดของคุณเนี่ยมาทับนะครับหรืออย่ามาพูดว่าแบบทำขนาดนั้นแล้วยังต้องทำอีกเหรอ ความรักความสัมพันธ์อ่ะมันต้องทำให้กันตลอดเวลานะครับมันไม่มีคำว่าหยุดหรอกอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะทำถูกคนหรือเปล่า เปลี่ยนคำถามใหม่นะครับว่าคุณเนี่ย ทำถูกคนหรือยังผมอยากถามคุณกลับไปว่าคุณทำถูกคนหรือเปล่าถ้าคุณทำถูกคนน่ะยังไงเขาก็มีแรงตอบสนองคุณไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณทำไม่ถูกทางนะคุณก็นอยอยู่แบบนี้แหละ ทำไปก็เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำเพราะว่าอะไรเพราะคุณทำไปเขาก็ไม่ได้ซาบซึ้งคุณเพราะคุณทำไม่ถูกคนนะครับทำกับคนที่เขาไม่ได้รักเราจริง นะเพราะว่าอะไรเขาหวังแค่ผลประโยชน์แหละพอเขาได้เขาก็ไปแบบนั้นเป็นต้นแต่ถ้าเกิดเราทำถูกคนนะมันก็อาจจะมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีที่เขาจะตอบสนองคุณในทางใดทางหนึ่งดังนั้นเนี่ยสองไม้บอกว่าถ้าเรายังมี passion เรายังมีความรู้สึกเรายังมีสิ่งที่ยังแบบตอบโจทย์ได้ยังไงมันก็ต้องมี สิ่งที่ดีงามสี่ไม้เกิดขึ้นสี่ไม้หมายถึงลักษณะของชัยชนะความสำเร็จกับสิ่งที่เราทำเอาไว้แล้วมันเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ตอบรับไปในทางเดียวกันเหมือนแม่มดเนี่ยทั้งหมด4คนเนี่ยเห็นไหมมันมีมากกว่า1คนเนี่ยมันแปลว่าเราจะมีลักษณะของสิ่งที่ยินดีกันและกันมากขึ้นถ้าเราทำถูกคน ถ้าเขาเป็นคู่ของเรา เขาเห็นใจเราเราทำอะไรไปเขาต้องมีปฏิกิริยาตอบกลับมาไม่ตอบกลับมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับนะเช่นสมมติว่าเราให้ของขวัญเขาอย่างน้อยเขาไม่มีของขวัญให้เราแต่เขาก็ซาบซึ้งบุญคุณเราซาบซึ้งลักษณะของสิ่งดีงามที่เรามอบให้เขานะครับหรือเขาอาจจะตอบแทนเราพาเราไปทานข้าวข้างนอกก็ได้ถ้าเรา มีของให้เขาแต่อย่าหวังนะแต่อย่าคาดหวังขนาดนั้นว่าเราให้แล้วเขาจะให้อะไรเราบางทีเขาอาจจะแค่ขอบคุณด้วยใจจริงของเขาก็ได้เช่นกันอันนี้มันก็เป็นสิ่งที่ดีหรือเขาอาจจะมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณอีกภายหลังก็อาจจะเป็นไปได้ถ้าคุณทำในคนที่ถูกต้อง เปลี่ยนคำถามก่อนนะครับใครที่จะมา negative ว่า คุณผมอยากถามคุณเปลี่ยนคำถามก่อนว่าคุณให้ถูกคนหรือยัง ถ้าคุณให้ถูกคนมันก็ต้องมี reaction กลับมาแต่ถ้าคุณให้คนที่ไม่ถูกนะครับมันยังไงซะ สิ่งที่คุณทำมันก็จะตรงกันข้ามอย่างที่บอกว่าจะตำพริกละลายแม่น้ำเนาะดังนั้นเนี่ยพอให้อะไรเขาไปเนี่ยอย่าคาดหวังว่าเขาจะให้เรากลับมาทันทีมันอาจจะต้องให้ไปในช่วงจังหวะหนึ่งก่อนแล้วพอเขามีความรู้สึกประทับใจซาบซึ้งคุณหรือโอเคกับคุณมันก็จะค่อยๆสะสมจนเขาก็อาจจะทำให้คุณเป็นอัตโนมัติก็ได้เพราะไพ่ใบนี้อัศวินถือถ้วยเนี่ยแปลว่ามันก็มีโอกาสที่เขาจะให้สิ่งดีๆตอบแทนกับตัวคุณเหมือนกันหรือบางทีคุณก็อาจจะได้รับในสิ่งที่เขาเนี่ยรู้สึกและเขาก็อาจจะให้คุณก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันมีไพ่ The Hierophant ด้วยให้ไปเนี่ยอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับแล้วก็พยายามรักตัวเองลองพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจอารมณ์ความรู้สึกกับตัวเขาให้มากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งการเรียนรู้การเข้าใจการปรับกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีการเรียนรู้กันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการปรับทิศทางในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยเพราะว่ามีไพ่ The Magician นะครับกับไพ่ใบนี้ The Hierophant เนี่ยเป็นไพ่ของการพัฒนาในเรื่องของสภาวะจิตใจความรู้สึกอารมณ์สิ่งต่างๆนะแล้วเราจะสามารถ control กับความรักความสัมพันธ์ได้ดีขึ้นและเราก็จะมีความรู้สึกที่เติมเต็มตัวเองได้จนถึงไพ่คิงถือเหรียญอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินราศีพฤษภราศีกันและก็ราศีมังกรเหลือราศีธาตุน้ำที่ไม่ได้ขึ้นเพียงราศีธาตุเดียวแต่ก็มีโอกาสมีผลอยู่แต่มันอาจจะดูน้อยนิดนึงนะครับเนาะ ไม่ใช่สิราศีธาตุลมนะครับราศีธาตุเดียวกับตัวคุณเนาะก็มีโอกาสที่ จะเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเองได้พัฒนาได้จนถึงขั้นคิงถือเหรียญการที่เรามีคุณค่าในภาวะจิตใจความรู้สึกในสิ่งที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ตัวคุณได้รับในสิ่งที่คุณควรจะได้รับถ้าเรามีความรู้สึกที่เปิดรับพลังงานในทิศทางที่ดีแล้วเรารู้สึกว่าเรามีคุณค่ากับสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราให้ในสิ่งที่เราปฏิบัติมันจะทำให้สิ่งต่างๆนั้นเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้กับตัวเขามากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าราชาถือเหรียญเนี่ยเป็นอะไรที่มีคุณค่ามีเสน่ห์นะครับแล้วเราก็สามารถปรับเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกับสิ่งต่างๆทำให้เขากลับมาสนใจเรากลับมามีความรู้สึกในสิ่งที่ดีกับตัวคุณมากขึ้นคุณมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้าหากับตัวคุณอย่างที่บอกว่าอัศวินถือถ้วยเนี่ยมีโอกาสที่เขาเนี่ยจะให้คอมมิตเมนต์กับตัวคุณก็ได้หรือให้ลักษณะของสิ่งที่ คุณต้องการจากเขาก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็พยายามอย่ายึดติดจนเกินไป ไพ่ใบนี้นะครับคือ4เหรียญคืออย่ายึดติดจนเกินไปถ้าคุณนะครับเลือกที่จะรอเขาเพียงฝ่ายเดียวมันก็อาจจะยากแต่ถ้าเรา take action โดยการที่เป็นฝ่ายที่ให้เขาก่อนนะครับโดยที่ไม่คาดหวังเนี่ยอาจจะมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีให้แต่คาดหวังคุณก็นอยเหมือนเดิมดังนั้นให้ก่อนแต่อย่าเพิ่งคาดหวังรอดูผลตอบรับอีกครั้งหนึ่งอาจจะมีการตอบรับในสิ่งที่ดีเขาอาจจะให้ในสิ่งที่คุณนั้นต้องการภายหลังก็อาจจะเป็นไปได้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ